ประวัติหลวงปู่สมบูรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรม วัดทุ่งอ่าว อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมชนมอญบ้านทุ่งอ่าว ตั้งอยู่ในตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีวัดสามัคคีธรรมหรือ วัดทุ่งอ่าวเป็นศูนย์กลางชาวมอญบ้านทุ่งอ่าวแห่งนี้ ส่วนใหญ่อพยพมาจากบ้านคลองตาปลั่ง บ้านคลองจินดา และย่านวัดน่วมกานนท์ จังหวัดสมุทรสาคร บางส่วนเป็นชาวมอญจากจังหวัดราชบุรี โดยโยกย้ายต่อเนื่องมาจากบ้านไผ่พระ ซึ่งมีอาณาเขตต่อเนื่องกัน มีจำนวนเล็กน้อยที่มาจากบ้านดอนโค จังหวัดนครปฐม การเดินทางอพยพมาในสมัยนั้น ใช้เส้นทางรถไฟ โดยใช้เวลาทั้งสิ้นสามวันสามคืน ด้วยต้องหยุดพักต่อรถไฟที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านทุ่งอ่าวเริ่มตั้งชุมชนขึ้นราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังมีบ้านเรือนหนาแน่นหลวงปู่สมบูรณ์ หรือพระประหลัดสมบูรณ์ ปิยคุโนสกุลเดิมแสงสำลีได้เป็นผู้นำชาวบ้านสร้างวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด อยู่มาไม่นานหลวงปู่สมบูรณ์ เริ่มเป็นที่นิยมของประชาชนทั้งในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียงอย่างกว้างขวางในทางเครื่องรางของขลัง คาถาอาคมเมตตามหานิยมหลวงปู่พิจารณาเห็นว่า หากอยู่ในสมณเพศต่อไปก็มีแต่ความไม่สงบ จึงลาสิกขาเมื่ออายุได้ แปดสิบ ปี โดยมีพระสมุบุญชู รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ต่อมาภายหลังลาสิกขาแล้ว ปู่สมบูรณ์ ครองตนเป็นฆราวาสมิได้แต่งงานครองเรือนทว่านุ่งขาวห่มขาว ทำหน้าที่ไวยาวัจกรให้กับวัด ช่วยกิจการงานสงฆ์ทุกสิ่งดำรงตน เป็นที่รักและนับถือของชาวบ้านมาโดยตลอดกระทั่งเสียชีวิต ชาวบ้านได้ช่วยกันเรี่ยไร ออกทุนทรัพย์สร้างรูปเหมือนของท่านใน รูปฆราวาส ตั้งอยู่ภายในศาลาด้านหน้าวัด เพื่อที่ชาวบ้านจะได้ระลึกถึงคุณงามความดีและถ้อยคำที่ท่านเคยอบรมสั่งสอน